สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะนำบอนสี บ้านเรานะคะมาให้ท่านได้รับชมด้วยค่ะ บ้านเราเป็นบอนสี เป็นการเลี้ยงบอนสีของมือใหม่นะคะตอนนี้ของเรา บอนสีของเรากำลัง จะเติบโตแล้วค่ะกำลังโตวันโตขึ้นโตวันโตคืนแล้วค่ะ อย่าง ต้นนี้นะคะ สีปราดค่ะ หลังจากเลิกจาก หายจากการติดเชื้อรานะคะเขาก็ ดีวันดีคืนแล้วนะคะ เขามีหลอดใหม่ใบใหม่มาเรื่อยๆค่ะเพียงแต่ว่าเขา สีเขายังไม่ ยังไม่สวยเท่าไหร่นะคะออกสีเขียวมากกว่าค่ะตอนหลังนี้ก็เริ่มจะมีสีชมพู มากขึ้นแล้วนะคะต้นก็โตขึ้นแล้วค่ะ นารีบูรพาดูสิคะนารีบูรพาของเราเนี่ย ใบใหญ่มากเลยค่ะ ใบใหญ่แข็งแรงสวยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญดูเขาแข็งแรงเข้มแข็งค่ะ แข็งแรงมากค่ะ นารีบูรพา แล้วก็ ต้นนี้นะคะ ท้าวรำไพ ท้าวรำไพเราก็ต้นโตแล้วค่ะ ต้นโตแล้วนะคะใบสวยเลยค่ะ บอนสีบอนสีมือใหม่ของเราก็ เริ่มจะโตขึ้น สมบูรณ์มากขึ้นแล้วนะคะ แข็งแรงทุกต้นแล้วค่ะ สวยงามตามภาษาบ้านเราค่ะนี่ก็คือสองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขงก็ใบใหม่นี่ล่าสุดสีสวยมากเลยค่ะ สองฝั่งโขงนะคะ นำมาให้ท่านได้รับชมด้วยค่ะเพราะว่าบ้านเรามือใหม่เลี้ยงได้ขนาดนี้ก็ถือว่า ภูมิใจตัวเองค่ะถึงแม้ว่าจะไม่สวยเหมือนบ้าน อื่นเขานะคะเพราะว่าเราก็ พยายามเลี้ยงตามภาษาบ้านเราค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นมือใหม่ด้วยบ้านเล็กๆด้วยนะคะ อันนี้คือเศรษฐีพันล้านนะคะที่ หายจากการติดเชื้อโรคเพิ่งจะฟื้นตัวได้ค่ะ ใบล่าสุดเขาเขาออกสีเหลืองเขียวเลยค่ะ ป้ายงามค่ะ ก็เลยนำมาให้ท่านได้รับชมด้วยนะคะ ชายชลต้นนี้ก็ มีหลอดใหม่ตลอดเวลาค่ะ อันนี้ก็เห็นหลอดเล็กๆเริ่มขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ชายชลค่ะ เขา ต้นใหญ่สมบูรณ์แล้วค่ะ แต่ว่า ในใจก็กลัวแต่เขาจะยืดนะคะ เพราะว่าอยู่ในตู้ตลอดเวลาค่ะ กลัวเขาจะเป็น ยืดย้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ